สาระความรู้เกี่ยวกับติดตั้งโปรเจคเตอร์ที่ไม่เคยมีร้านไหนกล้าบอกคุณมาก่อน สวัสดีครับ ผม OhmXenonRA Garage นะครับ ศูนย์อัปเกรดติดตั้งระบบไฟหน้ารถยนต์มาตรฐาน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งและอัปเกรดโปรเจคเตอร์นะครับ เนื่องจากมีลูกค้าสอบถามมาเยอะมากว่าทำไมโปรเจคเตอร์ถึงมีราคาตั้งแต่หลักพันถึงหลักหมื่นนะครับ ผมจะมาบอกให้หมดเลยวันนี้ว่าคุณสมบัติของโปรเจคเตอร์แต่ละตัว มันอยู่ที่ตรงไหนและจุดสำคัญของโปรเจคเตอร์มีอะไรบ้างไปชมกันครับ และด้านข้างผมนี้นะครับ จะเป็นโปรเจคเตอร์ bi-xenon ทั้งหมดที่ผมมีนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ ห้า เกรด จะมีตั้งแต่หลักพันนะครับ ขึ้นไปถึงจนหลักหมื่นนะครับผม แต่ละตัวเนี่ยจะมีความแตกต่างออกไป สิ่งสำคัญของโปรเจคเตอร์เลยสิ่งแรกคือความเข้มแสงนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ เดี๋ยวผมพาไปดูที่แผ่นป้ายตั้งไฟและอธิบายให้ดูกันชัดๆเลยครับ ข้างหลังของผมนะครับ คือเป็นเส้นแสงความสว่างของโปรเจคเตอร์แต่ละตัวนะครับ จะมีตั้งแต่หลักพัน maximum สุดอยู่ที่หลักหมื่นนะครับ ผมจะพาไปดูความแตกต่างของโปรเจคเตอร์ตัวแรกกันคือในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทครับ เส้นด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับ โปรเจคเตอร์ชุด ห้าพันห้าร้อย บาท ก็ถือว่าให้ความสว่างได้พอประมาณนะครับสำหรับนี้ตัวนี้นะครับ แต่จะมีจุดโฟกัสที่ไม่ค่อยชัดเจน เห็น เห็นไหมครับ ตัวนี้จะไม่เข้มมาก สมมติถ้าเราเปรียบเทียบไปกับโปรเจคเตอร์ที่หลัก เจ็ดแปดพัน นะครับ จนถึงหลักหมื่นเห็นไหมครับ ความเข้มแสงนะครับจะยิ่งมาก ตรงนี้ครับคือจุดสำคัญหลักๆเลยที่ถ้าตัวไหนนะครับ มีโฟกัสตรงกลางให้ความเข้มแสงเข้มๆแบบนี้นะครับ จะยิ่งทำให้ไฟหน้ารถคุณสว่างและมองเห็นถนนชัดเจนได้ทั้งกว้างและไกลมากๆนะครับ ผมเปรียบเทียบสมมติ อย่างตอนนี้นะครับ ผมจะเอาตัว ห้าพันห้าร้อย นะครับ ไปเปรียบเทียบกับตัว แปดพันเก้าร้อย นะครับ ลูกค้าจะเห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจนเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับโฟกัสตรงกลางจะอ่อนนะครับ พอเทียบกับ แปดพันเก้าร้อย นะครับ จะเข้มมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะส่งผลในเรื่องของความสว่าง ผมจะเอาตัว ห้าพันห้าร้อย นะครับ ไล่แสงขึ้นมาให้ดูว่าถ้าเทียบกับตัว แปดพันเก้าร้อย แล้วจะกลบแสง แปดพันเก้าร้อย อยู่ไหม เราไปชมกันนะครับ ที่ผมจะเอาตัวแสง ห้าพันห้าร้อย นะครับ ขึ้นไปกลบ แปดพันเก้าร้อย นะครับ ลูกค้าเห็นไหมครับว่า แปดพันเก้าร้อย นะครับ จะกลืนแสง ห้าพันห้าร้อย ไปโดยทันทีนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญหลักนะครับ ที่จะส่งผลให้ไฟหน้าคุณจะสว่างหรือไม่สว่างนะครับ ผมถึงพยายามจะบอกกับลูกค้าทุกๆคนนะครับว่า โปรเจคเตอร์นะครับ ไม่ใช่ต่างกันแค่ราคานะครับ ไม่ใช่ต่างกันแค่คุณภาพสินค้า แต่มันคือทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งของเรื่องคุณภาพของลูกแก้วนะครับสองคุณภาพของหลอดซีนอนนะครับสามคุณภาพของ ballast ครับสามสิ่งนี้สามสิ่งหลัก ที่เป็นจุดโฟกัสสำคัญของโปรเจคเตอร์ bi-xenon นะครับ ลูกค้าหลายคนผมถึงพยายามจะอธิบายว่า อยากให้เข้ามาดูที่ร้านนะครับ เพื่อเห็นแสงจริงแบบนี้นะครับว่า ห้าพันห้าร้อย เนี่ยมีความต่างกันยังไง และยิ่งตัวที่เป็น แปดพันเก้าร้อย หรือ หนึ่งสองเก้า อย่างด้านบนนี้นะครับ จะยิ่งเข้มมากนะครับ ตรงกลางจะชัดเจนมากๆ ยิ่งทำให้ ความสว่างของโปรเจคเตอร์ยิ่งออกไปได้ไกลนะครับ สามถึงสี่ร้อย เมตร ความกว้าง maximum สุดได้ถึง หก เลนถนนเลยนะครับ นี่คือความปลอดภัยอย่างมากนะครับสำหรับการติดตั้งโปรเจคเตอร์ เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกค้านะครับรบกวนศึกษาเรื่องนี้ก่อนติดตั้งนะครับ อย่าหลงเชื่อโปรโมชั่นถูกๆนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกครับของถูกและดีไม่มีอยู่ในโลกนะครับ ติดตั้งแรกๆอาจจะสว่างได้ ใช้ไปนานๆนะครับ ลูกค้าอาจจะต้องเสียตังค์อีกรอบหนึ่งเพื่อกลับไปติดตั้งชุดใหม่ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมให้เป็นสาระความรู้นะครับ ว่าการติดตั้งโปรเจคเตอร์นั้น อยากแนะนำให้เลือกจบในทีเดียว หากลูกค้าท่านใดสงสัยเกี่ยวกับระบบโปรเจคเตอร์นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่เพจ Facebook OhmXenonRA Garage ได้เลยนะครับสำหรับร้านผมนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาและบริการลูกค้าก่อนติดตั้งและโทรเข้ามาสอบถามได้ก่อนตลอดเวลานะครับ นึกถึงไฟหน้า นึกถึง Ohm XenonRA Garage นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ